ราคาผักกล่าสุดวันนี้ราคากลางผักกล่าสุดวันนี้วันที่10กุมภาพันธ์2567กวางตุ้งใบวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีขาวแตงผลวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำดอกวันนี้12บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียววันนี oneself, ้เจบาทต่อ hmm. กิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมคะน้าต้นวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมคะน้ายอดวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมคะน้าฮ่องกงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้20บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ว วันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมผักกาดซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้140ยบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมต้นหอม วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบหัวรพา วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายขาววันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้ร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้ วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมคาอ่อนวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมคาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเพรียสวนหอม วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลี่ยงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกยินดาเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกข wow ี้ฟ้าเขียววันนี้40บาทต่อ네กิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันน oh ี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเหลืองวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อน วันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าหวานวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมลูกนาำเต้าวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมบวบเลี่ยม วันนี้12บาทต่ตตอกิโลกร,รัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้20บาทต่ตตอกิโลกร,รมั ikum, มชะอมวันนี้13บาทต่อกิโลรัมดอกแคร์วันนี้50บาทต่ตอกิโลกรมัมฟักอ่อนวันนี้9บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้5บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้12บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปละวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้10บบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อน วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้280บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้350บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่า วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมนอไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันน okay. ี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาทห0ตังต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้สองบาท30ตังต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท30ตังต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้ร8 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขนขาววันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ lawsuit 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 100บาทต่อก oh, oh, ิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเม่กรูดเบอร์เล็กวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเม่กรูดเบอร์ใหญ่วันนี้50บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมานะทีนี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ